เดี๋ยวดาวลงล่างเลย
เอาอันติไอ้เหี้ยเอาผิด่
นี สุดอีกรอบก่อน
ฟาร์มไบโอ
ตายถ้ามึง
อู้เออฆ่ามันให้หมดแล้วเอ้ยไม่ได้มันสวยก็
อย่ามาฆ่ากูเฮ้ย หลบวันหลบกัน
เรื่อง ไหนอ่ะมา
อีเคดี้ไอ้สัตว์มึงแหลมเลยนะไอ้สัตว์ตายซะมึง
เออ
กินคนเดียวเลย
เฮ้ย
ไร เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าพร้อมบวกนะเว้ย
เดี๋ยวดาวลงล่าง เดี๋ยวดาวลงล่างเลย
เอาอันติไอ้เหี้ยเอาผิด่
นี
แอมแอม
แต่
ต้องเวลห้าก่อนไอ้เหี้ย
ไอโฟนเรืออันติ โฟนเฟียจังวะ
สวย
เกิดตรงไหนอะ
มันตายไงเหี้ย
อะไรวะต้น โอ้ป่าเล่นอะไรเล่นป่าเล่นอะไรอะครับโอ้จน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 จังเลยอะ
ว่า
โดนล็อกแน่โดนล็อกแน่
เฮ้ยแอมเพนลงไป
แล้วไงอ่ะโอ้โหเพนคิลเลอร์แล้ววะ ไม่เป็นไรเอลสูกูโดน
อ๋อเพนจะตาย
แอมไปเปิดปาก
อ่ะอันติพร้อมแล้ว
<laughs> เพนไม่กล้าสกิลเลย ให้ตัว ให้มันฝั่งมันเนี่ยใครผ่านนะ
มาล่างหน่อย
แอมดอน นอนอยู่นี่
ไม่เป็นไรเว้ย ไอ้เหี้ยมาฟ้าดี
เราไปก่อนเอ้ามันทำ
<laughs> มาฟ้าดี
โอ้โหหลาว แอบตีตั้งนานมันก็ตีใหม่ก็
มาฟ้าลี
ตาย
เอ้ยเอ้ยมาฟ้าลีอีกรอบโฟน
เอาฟ้าไปเลยป่ามตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตีฟ้าสองรอบ
เฮีย มาฟัก
เอ้ยเอ้ยมันดับฟ้ามึงอ่ะ
มันดี
โอ้มันก็เอาคืนเหมือนกันนะเนี่ย
มันไหนอ่ะข้างหลังเนี่ยฟ้าอยู่นี่
รอ เผื่อมันหนีมาไงต้นกู
อันนั้น อันนั้นอันนั้นอันนั้น
เออเห็นแล้วโอ้โหย้ำเลยวะ จะโดนฆ่าไงต้นฮะ
อะไรนี้ไอ้ที่อ่ะ
เกินเกินเกินแม่งล่อกูไปตายชัดๆคนช่วยกูด้วยไอ้โฟน
โอ้โหเวียดไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้นั่นไอ้เพนในป่า ป่าละป่าละ
ที่โดนเฉย
พ่อมึงไปวาร์ปอย่างไกลเลย ไปก็ตายแล้ว
เห็น เอเอเอลสูโดนหมายหัวแน่เลย
ไม่เดือดหรอกอ้าง
คุณเลยเนี่ยไอ้ที่
เฮ้ย
ตายเองเฉย กลับไปเติมมานาก่อน
แล้วกูปิงอะไรเนี่ย แอมปิงว่ะ แอมไอ้เหี้ยนี่
อะไรนะ
กูปิงว่ะ
อ๋อ มึงปิง
อืม
เอ้ยเฮียละ
เฮ้ยมา จะเห็นนั่นไหม
เฮ้ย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 
แม่แดกกู
โอ้ต้นอะไรวะล้วงโอภาษาอะไรเนี่ยโอ้ดูดีดูดี
รู้มันเหี้ย
กูมีตัดเลือดนะ โหจังวะคน
ลุยเลย
เออดูอยู่เนี่ยโอ้โห
อ่ะไม่ได้
ปล่อยตีคีบด้วย เฮ้ยมันโหดจังวะ โอ้โหเกิน
วู้ ตายแล้วเหี้ย
แล้วกูปิงอะไรดิเฮ้ย
มันก็รีเน็ตดีต้น
เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน
ไรคีบของกู
ร้อยอันเดอร์
อะไรเวียนอะไรสัตว์ เอาเกิน
นี่ไง
คิว แม่ง skill มัน ทำไมกูฆ่ามันไม่ได้วะ มันต้องมีชำระแค้นบ้างแล้วอะ
ไม่ไอ้ดันดอก เลยไปเหี้ย
เปียจังว่าโฟน
เนี่ยเป็นที่ ศาสตร์เหมือนเหี้ยนี่ว่า
อยากดันล่างก็ดันไปดิกูจะดันกลาง อืม
ปิงสุดยอด
หลังเข้าโฟน
เออ
แต่วู้
เอ้าทำไมโดนมันอีกแล้วเนี่ย เกินเดี๋ยว ตายซะมึงตายไหม โอ้มันไม่ตายล่ะ
แม่งเดินที่ติดหินไหนสัตว์
ได้ถอยก่อนได้ไหมเคลียร์เลนก่อน หิวตังค์ด้วย
อ่ะเออกูแค่กดมันเฉยๆมึงเคลียร์เองก่อนเลย
แล้ว
เออแค่นั้นจริงๆนะ
โอ้
ดักเต่า
เอาโดนจับไปเลย
ไม่นะโฟน
ไม่นะโมตอสเปิดให้อยู่ยังไงต้น ไอเอรันดอร์เอรันดอร์ ออกได้ไหมนะ
นี่โป๊กไปดิสัส เด้งซุ่ม
ตาย
ไอ้ที่
ซุ่มอีกรอบก่อน
สามไบโอ
ตายซะมึง
ตู้มเออฆ่ามาที่หมดแล้วเอ้ยไม่ได้มันสวนก่อน
อย่ามาฆ่ากูเอ้ย หลบกันหลบกัน
เรื่องมันร้อน ยังไงอะ มาสวนจังหวะนี้ตันอย่างแรงครับอืม
จริงๆก่อนได้
ไปได้ไหม
กินก่อน
เฮ้ยทำไมล้วงวีโอไม่ตายวะงงวะ เฮ้ยบวกกันอย่างนั้นเลยเหรอ
เอออ๋อแล้วโมตอนมึงไม่ไล่ให้สุดนะ
เฮ้ย ทำไมมันเข้ากูล่ะ
<laughs>
เขี่ยเติ้ลพวกมึงเลย
เอ้า
เฮ้ย เทนตาย
อีเอลอีเคลลี่ไอ้สัตว์มึงแหลมเองนะไอ้สัตว์ตายซะมึง
จับ ไปแล้วอารามจับกูไปแล้ว
เดี๋ยวนอนไปไหนวะ
เรามันถึกจังวะฆ่ามันดิ ถึกจังวะ มันตายแล้วโฟน
เออโอ้ยยังไม่ตายเหรอ
นี่ไงไอ้ไง
มันตายแล้วมันตายแล้ว
บอยแล้วนอนแล้วจัดการมันจัดการมัน
เออ
ไว้จบเลย
เอาคีหมด
ไหนอะ
ดาร์ก ดาร์กก็ได้มั้งมันจะเกิด
เรียกกู
เฮ้ยมังกรคืนใหม่เฮ้ยเพื่อน โอ้แหลก
มันเดี๋ยว15 นาทีแล้วไง หมอท้อแม่งเข้าไปเฮียสื่อสารนะวะ
โอ้ไม่นะไม่นะ โอ้ไม่โดน เยี่ยมหมอท้อแม่งเฟียวแม่งเล่นคนเดียวเลย
ไม่มี
ไรมึงไรมึง
ไว้
ดูไว้กูป่านะเว้ยไม่ใช่ไอ้ต้น
เฮีย
โอ้
ได้
อ๋อยังไงมอซัวให้อยู่
แอป
ทำไมมึงเกลียดต้น
เรียกทำไมเนี่ย
โอ้ยเวทไอ้เหี้ย
เรียกทำไม
เออ
เรียกทำไมต้น
เอาบ้า เอาสักทีอยากเออ
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
โอ้จบแล้วจบแล้ว จบแล้วครับเกมนี้จบแล้วครับ
เฮ้ยแม่งไล่ใครว่าเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ย
โคนอันที่จริงกูป่านะเว้ย ก็ใช่ดี
ไหนวะ
โคนถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็ดูดิว่าใครป่านะ
おかげさまって俺なんかしたっけ？